อาจจะเป็นทางเส้นเก่า แล้วนี่เขาตัดเข้ามาใหม่
ปักตรงตัว
ตัวนั้นคงจะเยอะน่าดู นะ ตัวนี้คงจะเยอะน่าดู
ไปถึงแล้วขอพัก เหนื่อยละ
น้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นนะ
ไม่ต้องขับแรงมากขับ
ได้ได้สบาย
ไปอ่ะ ในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นตัวเงินตัวทอง เคยเห็นแต่หน้า
ไม้ไฟตาย รถตาย
ถ่ายรูปไม่ได้ไม่มีใบจอ ถ่ายรูปหน่อยไม่ได้
วันธรรมดาไปขายของ ก็ต้องไปหาของ สีพื้นเขียวๆนี่นะ อันเนี้ยที่ผมเรียกว่าทางมรกตนะ อันนี้คือคลองบางน้ำผึ้ง
เร็วด
สมัยก่อนเนี่ยมันก็ครึ่งหนึ่งนะ
ิ อ๋อ มันเล็กใช่ป่ะ
แล้ว มันเล็กแล้วก็มาเพิ่มให้ใหญ่และทาสีเขียวที่เพิ่มให้ใหญ่เพื่อให้รถกอล์ฟเนี่ยสามารถพานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดน้ำเข้ามาชมคลองบางน้ำผึ้งได้นะก็ถ้าใครมาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งต้องการจะมาเที่ยว
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เลียบริมคลองบางน้ำผึ้งเนี่ย ก็จะมาด้วยรถกอล์ฟได้ทำไมสมัยก่อนที่เดินเดินมันจะไกลนะก็อันนี้แล้วก็เขาก็ทาสีเขียวแต่ชื่อทางมรกตนี่ไม่ได้เป็นชื่อทางการนะผมตั้งขึ้นเอง ให้มันเข้ากับไอ้
บรรยากาศ
บรรยากาศนะแล้วก็อันเนี้ยเท่ากับเป็นจุดไฮไลท์ของนักจักรยานที่เข้ามาปั่นในนี้ด้วยนะถ้าใครมาที่บางกระเจ้าถ้าไม่มาปั่นเส้นทางนี้ก็ถือว่ายังมาไม่ถึง แล้วที่ได้ชื่อว่าตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคลองเนี่ยจะรวม สมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็จะมีรังผึ้งเนี่ยตามต้นไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่าต้นหนึ่งสองสามรัง แต่ปัจจุบัน
อ๋อมีผึ้ง
ก็เลยเป็นชื่อว่าตำบลบางน้ำผึ้งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องอะไรๆเนี่ยมันเริ่มสูญเสียไปเห็นว่ามีบ้านช่องอะไรคนเข้ามาอยู่ผึ้งมันก็หนีไปที่อื่นแล้วนะ
มาแย่งที่อยู่หมด
เดี๋ยว อยากจะแวะเข้าไปบ้านทูบสมุนไพรไหมหรือจะไปบางกอกคิงเฮาเลย
ไม่ไม่ไม่ไปเนาะวันทูไปป่ะ
ไปนั่นแหละไปนั่นแหละ
อ่ะ
ไปก็
ไปที่ละแป๊บมีที่ไหนมั่งอ่ะ
ไปให้รู้ว่าที่
เพราะบ้านทูไปมาแล้วไง
นะ
ไม่คนอื่นแล้วแม่จ๋า
อ๋อเออ